สวัสดีค่ะ ดิฉันชนันพัฒน์วุฒิเสรีเกียรตินะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจร้านกาแฟ 2 สาขาค่ะ ก็ประสบการณ์ในการทำร้านกาแฟเนี่ย ก็ได้ประสบการณ์มาจากคุณพ่อราวๆ 80 ปีนะคะ เพราะว่าคุณพ่อสมัยก่อนเนี่ยขายกาแฟโดยล่องเรือไปตามแม่น้ำป่าสักนะคะ มีชื่อตำนานเลยค่ะว่าเป็นตำนานกาแฟลอยน้ำนะคะ สำหรับเหตุผลที่เลือกทำธุรกิจร้านกาแฟนะคะชอบบรรยากาศร้านกาแฟ เพราะว่าปกติแล้วเวลาเราไปท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยค่ะเราก็จะแวะร้านกาแฟ แล้วก็ตอนนี้เทรนด์ของกาแฟเนี่ยค่ะมาแรงมากนะคะ สังเกตได้เลยค่ะเวลาเราไปท่องเที่ยวจะมีผู้คนมากมายแวะร้านกาแฟกันตลอดนะคะ เราเนี่ยมีสูตรกาแฟที่อร่อยอยู่แล้ว เราก็เลยอยากจะแนะนำให้คนอื่นได้ทาน ค่ะสำหรับสาขาแรกนะคะก็เป็นการสร้างด้วยตัวเองเราได้แบบตามที่เราชอบนะคะแต่ว่ามันมีข้อเสียเยอะกว่าข้อดีก็คือมีงบประมาณบานปลายมากกว่าที่เราตั้งงบไปด้วยอะค่ะจะสูงกว่าค่ะค่ะสำหรับสาขาที่2นะคะเราได้รับทราบจากเพจแล้วก็ Facebook ของตาเพชรนะคะว่ามีการสร้างร้านกาแฟ Diamond Cafe เป็นร้านกาแฟสำเร็จรูปก็เลยตัดสินใจเข้ามาดูรายละเอียดแล้วก็ชอบก็เลยตกลงว่าโอเคให้ทาง Diamond Cafe เป็นคนจัดทำให้เพื่อจะเปิดสาขาที่2นะคะเป็น A9 สาขาที่2ค่ะ สำหรับสาขานี้นะคะมีพื้นที่ 20 ตารางเมตรค่ะถือว่าเป็นขนาดกลางนะคะกำลังดีเลยนะคะหรือว่าถ้าใครมีพื้นที่ที่มากหรือน้อยกว่านี้นะคะทางตาเพชรเขาก็ยินดีจะออกแบบให้นะคะตั้งแต่ 12 ตารางเมตรจนถึง 63 ตารางเมตรตามที่เราต้องการได้เลยค่ะเท่าที่ทราบ Diamond Cafe ค่ะจะมี 2 โทนสีนะคะเป็นโทนสีอ่อนดูเรียบง่ายอบอุ่นนะคะแล้วก็โทนสีเข้มดูเท่ทันสมัยแล้วก็โมเดิร์นนะคะซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบโทนสีเข้มแบบร้านนี้เลยค่ะ สำหรับวัสดุที่นำมาติดตั้งในร้านในส่วนต่างๆนะคะตั้งแต่หลังคาเนี่ยค่ะเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่ากระเบื้องหลังคาตาเพชรเนี่ยเขาอยู่ในธุรกิจนี้มานานมากน่าเชื่อถือนะคะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์อื่นๆของตาเพชรก็จะมีฝ้าเพดานผนังพื้นทั้งภายในและภายนอกนะคะก็ใช้วัสดุของตาเพชรทั้งหมดเลยนะคะมั่นใจได้แน่นอนค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจเปิดร้านกาแฟนะคะแล้วก็กำลังมองหาผู้ให้บริการติดตั้งร้านกาแฟสำเร็จรูปที่น่าเชื่อถือมั่นใจในคุณภาพของวัสดุการติดตั้งด้วยทีมงานมืออาชีพพร้อมการรับประกันขอแนะนำเลยนะคะ Diamond Cafe ร้านกาแฟสำเร็จรูปตาเพชรค่ะคุณภาพเคียงคู่ร้านคุณสวยครบเซตตาเพชรทั้งหลังค่ะ